3ตัวนะครับผม3ตัวนี้จับได้659เนาะแม่เนาะ
จ้า
659นะครับสำหรับ FC นะครับผม3ตัวจับได้659นะครับสำหรับ
จ้า จ้า
การจับลูกปิงปองของแม่ยังก็ครับซื้อเริ่มซื้อครับ
แม่บุญน้อมเหมือนมาดจ้ะ
แม่บุญน้อมเหมือนมาดนะครับผมนะครับต่อไปจะไปจับ2ตัวนะครับ2ตัวล่างเนาะ
จ้า จ้า
ครับ2ลูกอ่ะโอเคครับแม่ครับผมสำหรับได้เลยเด้อครับ
จ้า
นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
อ้าวทีนี้สองตัวล่างเนาะ
2ตัวล่างเด้อจับทีละตัวเหมือนกัน ชุดก่อน
แม่ให้ตัวไหนเนาะ
659นะครับสำหรับ3ตัวบนนะครับผม1ครับท่านผู้ชมครับ1มาแล้วครับ1มาแล้ว เอา1มาแล้วครับท่านผู้ชมครับเอามาลุ้นกันเด้อนะครับคุณแม่เราจับให้2ตัวล่างนะครับผม2ตัวล่าง2ตัวล่างมาแล้ว
แม่รับรู้นะคะ
คร
แตกัโป๊ะโป๊ะ
บเอ้า10นี่ครับท่านผู้ชมครับ10เด้อนะครับ10นะครับ10นี่ครับผม10ชัดเจนนะครับ2ตัวล่างนะครับผม1001นะครับท่านผู้ชมสวยสวยนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขชุดก้อน3ตัวก็659นะครับผมสำหรับ2ตัวล่างก็10นะครับผมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับ FC นะครับผมนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเรามาล่อมึงลูกเลขธูปนะแม่เนาะมันจะตรงกันบ่
จ้าใช่ค่ะรอเลขทูป
ครับเลขธูป เรามาดูเลขธูปเอ้าเลขธูปตัวไหนล่ะเป็น1บ่ เดี๋ยวมามึงเลขธูปกัน นะครับโอ้เลขธูปเลขธูป มาแล้วครับท่านผู้ชมครับผมเลขธูปครับ ตัวไหนเนาะนี่เนาะเลข1ครับ ตัวแรกนี่จะเป็นตัวไหนเนาะนี่ครับคล้ายๆ7นะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมตัวแรกนะครับคล้ายๆกับเลข เดี๋ยวซูมก่อนนี่ว่าท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ นี่เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ นี่นะครับผมน่าจะเป็น7นะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับน่าจะเป็น7ตัวที่2น่าจะเป็น1นะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับที่ศาลแม่ฮั่นนี่ศรีอีสานนะครับผมนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3กันนะครับผมมารอลุ้นตัวที่3นะครับ แม่เราก็ไปบอกอยู่ครับ
ค่ะแม่ฮันนี่ให้เห็นชัดๆนะคะ ให้ทุกคนมีโชคมีลาภแต่เราก็ไม่ได้ว่า ฟังด้านนี้คนเราก็อยู่ที่ดวงวาสนาเนาะไม่ได้ว่าให้ใครมาว่าหลงไหลด้านนี้ก็แล้วแต่คนจะเชื่อใครเชื่อก็ซื้อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะไม่ได้ว่าจะขอบคุณนะจ๊ะให้ได้แต่สิ่งดีๆนะจ๊ะขอให้ได้3ตัวตรงๆนะจ๊ะจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานจ้ะ
ครับ ครับจับ
จะได้มาร่วมทำ
รับทางหลังคาบ่แม่
จ้าหลังคาบ้าน
หลังคารั่วแล้วเนาะ
จ้าหลังคารั่วปวกกินหมดแล้วจ้ะ
โอ้
จ้ะขอให้ได้นะจ๊ะ
แม่นี่เลยครับท่านผู้ชมนะครับจับชุดแรกนะครับลูกปิงปองจับชุดแรกได้ตัวแรกก็แม่659 เนาะ
จ้ะ จ้า จ้า
659นะครับแล้วก็จับ2ตัวได้10นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เราไปวิเคราะห์นะครับผมนะครับเลขธูปแล้วผ้าแม่มึงเลขธูปกำลังได้เลข7กับเลข1นะครับคาดว่าน่าจะเป็น7กับ1 นะครับ
จ้า จ้า 10 จ้า ค่ะให้ได้นะจ๊ะ ดูทูบนะจ๊ะได้จ้ะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆนะจ๊ะ เมษายังไม่ได้ผ่านไปนะจ๊ะ แม่ฮันนี่ให้ตัวดีๆนะจ๊ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาสิ3คือตัวไหนครับ
เลขมันจะเบิ้ลอีกก็จ้า
สิบเบิ่นบ่ได้7 1 ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็น7แล้วแหละครับผมนะครับตัวแรกนะครับน่าจะเป็น7แล้วแหละ นะครับตัวแรกน่าจะเป็น7แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวที่สองก็1แล้วครับ1ชัดเจนนะครับ
มันไม่มันจะ
ตัวแรกเหมือนไหมแม่ว่า
เหมือนกับ711นะจริง
นี่นะ
อ่ะดูเด็กมันเป็นขีดจริงเหมือนกับเลขหนึ่ง
เหมือนกับเลข7ไหม ตัวแรกหรือเลขหนึ่ง
เหมือนเลขหนึ่งนะ
เลขหนึ่งเนาะ
จ้าเลขหนึ่ง
117
จ้า
โอ
เหมือนกันอย่างนั้นนะจ๊ะ
้เอาครับผม
สวยอยู่นะ
ครับ
สวยนะ
117นะครับผมนะครับ117เด้อนะครับตัวล่างนี้จะเป็นเลข7นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับตัวล่างนี่จะเป็นเลข7นะครับสำหรับศาลแม่ฮั่นนี่นะครับผมนะครับสำหรับ เลขนะครับจับลูกปิงปองได้นะครับ3ตัวแรกนะครับผม3ตัวชุดแรกจับได้659นะครับผม659นะครับท่านผู้ชมนะครับผมจับได้659แล้วก็ชุดที่2จับได้10นะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผมถ้าชอบก็ลงทุนนะครับถ้าบ่ชอบก็เมืองไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อหาสื่อเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมสำหรับงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ
ใช่ใช่
นี่ครับแม่ฮันนี่ไฮไลเดอร์นะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับ FC ท่านใดที่เขามารับชมนะครับผมนะครับนี่คือเลขธูปนะครับผมที่อยู่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ แล้วมาถามคุณแม่ก่อนครับผมคุณแม่นะครับหลังจากที่นุชเนี่ยก็นุชวรวรรณบ่ครับวีรวรรณ
นุชวีระวัน
เพิ่นมาทำพิธีบวงสรวงมื้อนั้นมีหยังแปลกผิดกับหยังขึ้นมาในบ่ครับผมมีเรื่องเล่าหยังเกิดขึ้นมาบ่เรื่องดีๆเรื่องมีโชคมีหยังซี่นะครับ
ก็มีแต่เรื่องมีโชคกับคนได้รับโชคเยอะนะคะแผงลอตเตอรี่นะ70แล้วก็อย่าง50แล้วก็65 56เมื่อกี้เนี่ยคนถูกเยอะนะคะจ้ะ
ครับ โอ้ หลังจากนั้น
แล้วนุชวีลาวันเพิ่งจับได้วันนั้นกับอันนี้จับ
ครับ ครับ
11116นุชวีลาวันก็จับได้จ้ะ 611 นุชวีลาจับได้118ใช่ไหมคะ
6611 ครับ ครับ 118
จ้ะ118วีลาวันจับได้บางคนก็ตีเป็นเลข7ค่ะ
ครับ 1กับ7เป็นตัวเดียวกันเนาะ
จ้าใช่ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ขอได้สิ่งดีๆนะคะ
ครับผม
ใครแวะมาบ้านแม่ฮันนี่ก็ได้นะจ๊ะ
ครับผม
ขับรถมาร้อนๆมาพักเย็นบ้านแม่ฮันนี่ได้นะคะจ้ะ
อยู่แถวนี้อยู่ถนนเส้นไหนครับบอกเส้นทางหน่อยเผื่อ FC ยังที่ไม่เข้าใจยังจะเดินทางมา
มันจะมาออกมาจากถ้าสมมติมาจากเมืองศรีสะเกษมันจะขี่มาเรื่อยๆมันจะมาจากปั๊มน้ำมันปตท.เฉลิมกาญจนาค่ะ
ครับมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา
แล้วก็มา จ้ะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มา
ก่อนเลยศูนย์ฮีโน่มาหน่อยหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะหน่อยหนึ่งค่ะแล้วก็มาเจอศาลแม่ฮันนี่ตรงนี้เลยจ้ะ
ครับแล้วก็อยู่ฝั่ง ครับสังเกตง่ายๆ
อยู่ตลอดเวลาค่ะสังเกตได้ร่มสีแดงๆค่ะแล้วก็รูปแม่ฮันนี่ตรงนี้จ้ะ
แล้วเขาทำทางอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะมีการย้ายอะไรไหมแม่อย่างสถานที่
ไม่ย้ายค่ะอยู่ที่เดิมค่ะ
อ๋อทาง
ค่ะอยู่ที่เดิม
กรมทางหลวงเขามาดูแล้วบอก
มาดูแล้วค่ะเพื่อนบอกว่าให้เหมือนเดิมต้นไม้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะต้นไม้
อ๋อต้นไม้ตอนนี้ก็ให้อยู่เหมือนเดิม
จะอยู่เหมือนเดิมเขา
ไม่ได้ย้ายศาลไม่ได้ย้ายอะไรเลย
ไม่ได้ย้ายค่ะอยู่เหมือนเดิมค่ะใส่ท่อแค่2ท่อแล้วก็มาตรงนี้
อ๋อสาธุ โอ้ใส่ท่อรอดมาเลยนะครับ
จ้ะรอดมาเลยค่ะจ้ะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
โอ้บารมีแม่เรานะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม
จ้ะ อยู่เหมือนเดิม29ปีที่จากไปค่ะ
ครับ29 ปีแล้วบอก
ค่ะ29ปี
เสียตั้งแต่พ.ศ. เท่าไหร่จำได้ไหม
พ.ศ.
35
35
วันที่26 กุมภา
26 กุมภา
ค่ะ26 กุมภา
วันที่แม่ฮันนี่เสีย
ค่ะวันที่แม่ฮันนี่เสีย
แล้ววันที่แม่ อะไรนะครับลืมแล้วเมื่อกี้
แม่น้อม
แม่น้อมได้ประสบอุบัติเหตุวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่10 มกราค่ะ
10 มกรา
ค่ะ
ที่ออกข่าวใช่ไหม
จ้าใช่ค่ะ
ที่ออกข่าวทีวีว่ารถชนศาลแม่ฮันนี่
จ้า รถ ค่ะ
ได้ทราบข่าวว่ามีคนเสียชีวิตด้วยไหม
มีค่ะไปตรงโน้นค่ะ
โอ้มีเสียชีวิตหนึ่ง
เขายืนซื้อลอตเตอรี่ตรงนี้ค่ะค่ะซื้อตรงนี้แล้วก็แม่น้องก็ตกลงตรงนี้ตรงหลุมตรงนี้ค่ะ
โอ้ เอา คนที่เสียชีวิตนี่คนซื้อลอต